วันนี้เราจะมาถลุงเพชรเป็นล้านเลยเหรอพี่ไม่ใช่ก็ไม่ถึงล้านนะ 972,735 แน่นอนว่าตีกลมๆครับเป็นล้านแล้วกันนะครับผมเราจะมาทำการไล่ซื้อตัวเทศในนี้นะครับผมเรามาดูกันว่า1 ล้านเราจะได้อะไรกันบ้างและได้กี่ตัวและผมจะซื้อจนหมดนะครับไม่รู้ว่าหมดหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆก็อาจจะไม่หมดผมจะทำการไล่ซื้อทุกตัวที่มันมีราคาโดนตูดของผมโดนใจผมด้วยผมจะซื้อให้หมด จนกว่าผม จะไม่เหลือสักบาทนะฮะโคตรตึงเนี่ยอะไรวะเนี่ย 7,000 เลี้ยงเลย
ใจเย็นนะครับน้องราคาแบบมันโหดดิบเถื่อนมากเลยครับน้อง พี่ซื้อพี่ก็แห้งนะครับน้องครับ <laughs> แต่ออมมันก็ดีอยู่แล้วนะครับที่มันขายตรงเนี้ยนะ เดี๋ยวลองไล่ดูกัน โอ้โห โอ้โห แล้วต่อราคาเขาได้วะ201,000เนี่ยน่าจะน่าโดนมากๆอันนี้คืออีโวแล้วใช่ไหมโอ้ย อ้าเฮ้ย อ้าเฮ้ยปัง แต่ระยะแม่ง ดีว่ะ คุณคิดว่าไง ตัวนี้คิดว่าไง ตัวนี้มันซีด 201,000ว่ะ 400,000 โอ้ยมันก็ดีเหมือนกันนะเว้ย โคตรแรงตัวนี้เลย โคตรแรงเลยใช่ไหม โอ้โหไอ้ยาใช่เลยใช่ไหม ตัวนี้เป็นไง400,000ไอ้ยา คุ้มครับ ไอ้ยาใช่จัดเลยละกันตัวแรกของเราที่เราจะซื้อเอสบานคัง จัดเลยนะครับน้อง อาฮือหายไป200,000อาฮือ อาฮือ 200,000ไม่คณาไข่พี่เลยน้อง ขนหน้าแข้งพี่กำลังล่วงไป10 เซนเฮ้ย200,000หายไปแล้ว <laughs> อันนี้370,000แต่ออกมันดีอยู่แล้วอะครับน้องโอ้โห แต่แตกไม่โคตรดีเลย โอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์ว่ะ เอาวะ ก็มาดิครับน้องๆจะแตกแล้ว ไม่ถึงตังกูแตกแล้ว <laughs> เรียบร้อยไปละ แห้งตูดเหลือกริบเหลือแต่รู <laughs> เหลือแต่รูดัก <laughs> อันนี้200,000ได้ไหมอ่ะ <laughs> ผมไม่เหลือแล้วอ่ะ ผมเหลือแต่ตูดและรอยยิ้ม ผมหมดตูดแล้วครับ ดูให้ผมหน่อย200,000ได้ไหม ได้ไหม มี7ด้วย อย่ารีดไถหนูเลย หนูเคลียร์ติดตัวสัก100,000ได้ไหม เสียงดูลงแล้วนะพี่ พี่จ๋า โอ้โหถ้าหนูจะซื้อตัวนี้นะหนูเจียดมาอีกนิดนึง หนูไปอีก100,000หนูได้ แรง เอเลยนะ270,000คุ้มแล้วครับพี่ โอ้6ได้ไหมอ่ะ มี6เลยเนี่ย260,000นะ266,000ได้ป่ะ266ได้ไหม266,000ได้หรือเปล่า เสียงอยู่ด้วย เสียงไม่ไหว <laughs> เสียงจะแซบแซบรู้ดากแล้ว ทำใจรอบที่800เหลือ100,000 <laughs> เฮ้ยเรายังมีตังติดตูดเหลือ100,000ว่ะ <laughs> 100,000ซื้ออะไรดี ใครก็ได้มีอะไรขายแสนไหมฮะนัดสื่อ ก็สื่อหรืออะไรก็ได้ เมียปะ โอ้โห
สนับสนุนได้บิวปกรณ์ช็อป ในตอนนี้มีอุปกรณ์ขาย map Anime Defender ด้วยนะครับผม ในนี้ก็จะมีจำพวก gem และตัว reroll อยู่นะฮะ ยังไม่มีจำพวกตัวละครนะครับ ในนี้ก็จะมี gem แบบโอ้ยโคตรเยอะ และตัว reroll เนี่ย 99 บาทได้ถึง 50 ชิ้นกันเลยทีเดียว สุ่มกันมันหยดย้อยละงานนี้ เฮ้ย จะออกไหมเนี่ย บอกคำเดียวนะครับ ใครซื้อก็ขอให้สุ่มได้แล้วกันนะจ๊ะ โจบะ
เอาเลยครับผมนี่คือการแลกเปลี่ยนผมต้องเสียเงินอีก20,000เพื่อจะได้ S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  <laughs> มันคือการลงทุนที่มีความเสี่ยงมากๆต้องไป restack นะฮะ มาดิครับ ก็มาดิครับ 5,000ให้มันรู้ไปเสียงมึงหลงมากๆเอาละเดี๋ยวเราจะไปมันกันดีกว่านะครับทุกคน ตั้งเลย20,000ผมต้องเสียเงินอีก20,000เพื่อจะได้ rank S มาเนี่ย คุย S หมดเลยว่ะ S A A บวกเฮ้ยตัวนี้กี่สุดแล้ว B บวก A A ได้แล้วนะ มาตั้งเลยสองอ่ะเฮ้ย เอ้ยอันนี้ให้ฟรีเลยใช่ไหม จ่ายค่าแรงเอส 20,000แล้วผมได้ตัวเปล่า แล้วผมคือตัวไหมเนี่ยพี่ ผมก็คือตัวพี่เตดปฏิครับพี่ ผมคือหรือเปล่าครับพี่ หรือพี่จะให้ตัวผมไปเลยครับพี่ เฮ้ยไม่ใช่คนละคนนี่ใช่ พี่อยู่ไหนครับพี่ ในที่สุดนะครับผมก็เหลือ 80,000 นะฮะติดกระเป๋า <laughs> เหลือ 80,000 ติดกระเป๋า <laughs> แล้วคือนะครับพี่ ตัวนี้ใช่ไหมครับพี่ <laughs> เฮ้ยพี่แถมครับพี่ <laughs> ในที่สุด เสียเป็นล้านเรามาดูเราได้อะไรกันบ้างนะครับ ตัวแรกเลยก็คือ เดอะ โปรเกรมนะฮะหรือว่าไอชงจิงเชาของเราแล้วก็ตัวใหม่กริด โอ้ย แต่โคตรสวยแต่บัฟนี่ไม่อยากได้เลย และ ก็ ตัวรับ3ตัวเลย1 2 3แล้วก็ได้นักสือติดมาอีก1ตัว <laughs> คุ้มหรือเปล่าวะเนี่ย คุ้มไปไม่รู้เดี๋ยวเสียเป็นล้านเหลืออีก 80,000 ว่ะ 80,000 ซื้ออะไรเดี๋ยว ซื้อตูดและรอยยิ้มได้อย่างเดียวตอนนี้ มีอะไรขาย 80,000 ไหมครับ มีอะไรขาย 80,000 ให้พี่รีออฟเล่นหรือเปล่า <laughs> มีน้องอย่าโดพี่หมดกระเป๋าก็พอใครตั้ง 90,000 วะเนี่ยอย่าให้รู้นะ รีออฟเล่นไหมจ๊ะ กิกี้ก็ได้เดี๋ยวไปหาตัวไปหาแบบ 80,000 เราจะซื้ออะไรได้บ้างเฮ้ยมึงจะล้อหมดเป้าเลยเหรอมึงจะไม่เหลือสักบาทเลยใช่ไหมเนี่ย ขอ <laughs> damage S cooldown เอ 38,000 เฮ้ยมันไส้หานานเกิน ซื้อแมมเบย ปัง 80,000 สุดท้ายของเราเราจะใช้คุ้มค่าหรือไม่ เหลือ 42,000 จัดมาสิอะไร 42,000 อ้าวเฮ้ย 75,000 เลยครับพี่ 42,000 เอาอะไรดีวะเนี่ย มารีเซิร์ฟหากัน อะไรขาย 42,000 บ้าง บอกกันได้นะครับ ไม่คุ้ม โอ้โห 30,000 ตัวเนี้ย โอ้โห แล้วไม่บอกเซิร์ฟ บอกเซิร์ฟมาเลยผมจอยไป โบจิบับมือ ตัวไหนวะ หรือผมซุ่มเซิร์ฟไปเรื่อยเนี่ยเข้าเซิร์ฟอะไรไม่ได้สักเซิร์ฟเลย เอาแหละครับ 40,000 สุดท้าย ก่อนที่เราจะจากลา อะ ดูดิ 40,000 สุดท้ายว่ะ จุกอาจัดเจอ 80,000 จุดจุดเนี่ยมาดูตรงนี้ดิ เรียกขายมึงจะ40,000จ้า ไอ้ยาอาจุกออกอาจุก อ๋อ300,000หมดเลยไม่มีอย่า40,000เฮ้ยเก็บไปดูเล่นแม่งอะไม่รู้ซื้ออะไรวะ <laughs> เก็บไปดูเล่นแล้วกันนะครับ สรุปก็ได้1 2 3 1 2เฮ้ย60หรอวะ เฮ้อ๋อ อะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเรามีกี่ตัววะเนี่ย1 2 3อ้าว ต้องมี3ตัวเลยเหรอวะ อะไรครับน้อง เฮ้ย จริงปะเนี่ย ให้เหรอ ให้หรือ Aekk เฮ้ย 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 ให้หรือ Aekk ปัง เอ้า what ฮะ น้องให้เหรอ โอ้โห เฮ้ย ฮะ <laughs> งง <laughs> ฮะ ให้เหรอ ขี้ <laughs> โอ้โห เฮ้ยขอบคุณครับ นี่ขอชื่อเกมหน่อยนี่ไงครับ ซีโร่คุณ SD Man นี่ เฮ้ยอยู่ดีก็มีคนให้ งงเลย 42,000 42,000เฮ้ยรู้สึกเหมือนเซิร์ฟเดิมเลยวะ เฮ้ยกู warp ไปแล้วเนี่ย เราไปประมาณแม่ง warp มาเซิร์ฟเดิม 42,000รอดูซุ่ม reroll เดี๋ยวจะได้ซุ่มแล้ว 42,000เนี่ย ใครก็ได้ค่ายให้ที <laughs> โอ้โหเครียดหาแล้ว ซื้อชาไหมครับตัวไหนวะชา ชาลอต ชาลอตอะ ชาลอตเดี๋ยวกวาดให้เลี่ยมเลยเดี๋ยวก่อน 40,000อ่ะกลับมาเซิร์ฟเดิมอีกแล้ว เชี่ย นี่มันอาถรรพ์ <laughs> โดนอาถรรพ์บังคับอยู่เซิร์ฟเดิม สุ่มให้ตายกูว่าอยู่เซิร์ฟเดิม ก็ได้เลยครับผม แต่ก็ได้มดน้อยฟรีมา1ตัวนะจากผู้ใจดี ได้มา1 2 3 4 5 6ตัวกันเลยทีเดียว1 ล้านได้มา6ตัวครับ ไอ้เหี้ยจุกจัดจัด
drop ดิวแมนคูณ2คือดิวแมนในกล้องมี2เท่าเอาง่ายๆเลย เยอะเกินนะฮะ อยากจะปล่อยบ้าง <laughs> เกินไปสนับสนุนโดย Jinkung ช็อปเว็บของกับผมเองนะครับ คือเป็นเว็บสุ่มล้วนๆมีแต่สุ่มเท่านั้นนะ และจังหวะนี้นะครับผมก็มีรางวัลใหญ่อย่างดิวแมนอัปเกรดก็ซูมเข้าไปที่ด้านซ้ายหน่อยนะครับ และที่สำคัญนะครับโค้ดแจกฟรีเนี่ยโค้ดสุ่มฟรีแจกทุกวันเลยนะครับผมก็คือทุกวันที่ผมจะว่างโค้ดนั่นเองนะฮะและใครทันก็ทันนะครับแต่ละ1โค้ดเนี่ยมีมูลค่าสุ่มถึง10 ครั้งกันเลยทีเดียวครับผมก็แน่นอนว่าโค้ดหนึ่งเนี่ยสามารถสุ่มได้10 ครั้งและที่สำคัญเลยเนี่ยมูลค่า100นะครับใส่โค้ดยังไงอ่ะถามกันมาเยอะมากก็แค่เข้าไปในที่เว็บไซต์นะครับผมกดมุมบนที่คุณสมัครไว้ใช่ป่ะมันจะมีชื่อ Account อยู่ใช่ไหมกดตรงชื่อ Account นะครับก็สามารถใส่โค้ดได้เลยนะครับนี่แลกคูปองนะครับเข้าไปที่ล่างแลกคูปองแบบตุ้ยและก็ใส่โค้ดแลกของรางวัลได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลืมบอกไปว่าเมื่อสุ่มได้ตัวละครแล้วก็มารับหน้าเฟซเหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่แชทไม่ได้เนี่ยก็เม้นไว้ที่ล่าสุดของที่ผมโพสต์โพสต์เนี่ยแนะนำนะครับห้ามแจกไอดีเว็บเด็ดขาดถ้ามีคนอื่นมารับรางวัลแทนคุณและคุณเป็นเขาเรียกว่าตัวจริงรับคนที่2เนี่ยคุณจะไม่ได้รางวัลนั้นเลยนะครับผม